ลับเพื่อสุขภาพหูที่ดี สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาเคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหูที่ดีมาฝากกันนะครับ ซึ่งกรมการแพทย์เขาได้เผยแพร่สาระความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ สำหรับเคล็ดลับ ในสิ่งที่ควรจะทำเพื่อการดูแลหูและการได้ยินนะครับ ก็คืออาการใช้ที่อุดหูเมื่อเราอยู่ในที่เสียงดัง การตรวจการได้ยินอย่างสม่ำเสมอ ใส่เครื่องช่วยฟังอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำ พบแพทย์เมื่อมีปัญหาด้านหูหรือการได้ยินนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะกระทำนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราไม่ควรทำกับหูของเราก็คือการใช้ไม้พันสำลี น้ำมัน เศษไม้หรือเข็มเข้าไปในช่องหู การว่ายน้ำหรือล้างหูด้วยน้ำสกปรก การใช้หูฟังหรือที่อุดหูร่วมกับผู้อื่น การฟังเสียงหรือดนตรีดังจนเกินไป นี่คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับ ทีนี้การรักษาสุขภาพหูและการได้ยินในช่วงของวัยทารกเนี่ย ก็คือควรจะมีการฝากครรภ์นะครับ การคัดกรองการได้ยินของทารกแรกเกิด การได้รับวัคซีนตามช่วงอายุ ต่อมา ในวัยเด็กและวัยรุ่นเนี่ย ควรจะ รักษาหูชั้นกลางอักเสบ การรับวัคซีน แล้วก็ไม่ฟังเสียงดังจนเกินไปนะครับ ทีนี้การดูแลรักษาสุขภาพหูในช่วงของวัยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ข้อแนะนำก็คือ ควรที่จะคัดกรองการได้ยิน นะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงด้านการทำงานที่มีเสียงดัง เพราะฉะนั้นถ้าในวัยผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเราทำงานในที่มีเสียงดังเนี่ยก็อาจจะเป็น ผู้ที่เสี่ยงได้นะครับ ควรจะมีการคัดกรองการได้ยินนะครับ ทีนี้การรักษาสุขภาพหูและการได้ยินในทุกช่วงอายุ ควรจะดูแลสุขภาพหู พบแพทย์เมื่อมีอาการทางหูหรือการได้ยิน ใช้ที่อุดหูเมื่ออยู่ในที่เสียงดัง ดูแลสุขภาพไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา การอออกกำลังกาย ไม่ใช้ไม้พันสำลี สิ่งแปลกปลอมแคะหู ไม่หยอดหูด้วยน้ำมันหรือสารที่แพทย์ไม่ได้สั่ง นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คืออวิธีการที่เราจะ ดูแลสุขภาพหูที่ดีนั่นเองนะครับ